สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการมวยจริงสปริงนิวนะคะกับดิฉันเอมม่าสุไลมานค่ะประจำวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะกับการวิเคราะห์เนื้อหาข่าวสารในแวดวงของวงการมวยและก็รวมไปถึงรายการที่น่าสนใจประจำวันนี้ด้วยนะคะเริ่มต้นกันที่การแข่งขันศึกมวยดีวิถีไทยนะคะประจำวันนี้ค่ะที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตเวลา สิบห้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะคู่แรกค่ะเป็นการพบกันนะคะระหว่างเรยาปออนุชและก็พันมงคลสอเกียรติวัฒน์นะคะพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์นะคะซึ่งในวันนี้ค่ะเราก็จะโฟนอินนะคะไปยังอาจารย์ยศปรีดาแพทองคำนะคะว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องของมวยวันนี้ศึกมวยดีวิถีไทยค่ะอาจารย์ยศคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับแฟนๆมวยจริงสปริงนิวสวัสดีคุณเอม่า
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะห่างหายไปนานนะคะห่างหายไปนานเลยทีเดียว
อยู่ เป็นศิลปินเดียวเลยนะฮะ
ค่ะมาดูทางด้านมวยดีวิถีไทยวันนี้นะคะเพราะว่าอาจารย์เองก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของศึกมวยดีวิถีไทยนะคะคู่แรกเรยาค่ะกับพันมงคลนะคะพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์
ครับ ครับ ครับเรยาเปาะนุชเมื่อเช้ามาชั่งน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกจุดหนึ่ง ลดไปจุดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ส่วนพันมงคลเกียรติสอเกียรติวัฒน์เนี่ยมา หนึ่งร้อยแปดจุดสอง ลด สองจุดสอง นะครับ สุดท้ายของเรยาชนะศักดิ์ชัยน้อยสิทธิ์สอทอเล็กที่เวทีลุมพินีส่วนพันมงคล สอเกียรติวัฒน์นี่แพ้รุ่งกิจหมอเบสกำลังที่ลุมพินีครับ
ค่ะ ค่ะ
รูปร่างเนี่ยเรยาได้ส่วนพันมงคลนี่จะได้หนาได้เวียดได้น้ำหนักนะครับ
ค่ะ
อยู่ อยู่กับค่ายจิตติยิมนะครับ
ค่ะ
เมื่อ ไปดูตลาดหลักทรัพย์แล้วเขาเปิดใครต่อรองเนี่ยแสดงว่าคู่ขี้มากเลยครับ ต้องเล่นแบบรักพี่เสียดายน้องครับแต่ผมยังชอบความอ่าเขาเรียกว่าเวทน้ำหนักยังได้เปรียบครับพันมงคลสอกิติวัฒน์ครับอ่า
คู่นี้นะคะ ค่ะอาจารย์
พันมงคลสอกิติวัฒน์น่าน่าจะชนะเรยาปอดโดนครับคุณเอมมา
ค่ะอาจารย์ชอบไปที่นำมองหนานะคะเอารูปร่างได้เปรียบไว้ก่อนนะคะเพราะว่าความหนาบางทีโดนก็อาจจะไม่ค่อยยุบสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ
ค่ะคู่แรกนะคะผ่านไปแล้วค่ะคู่ที่สองค่ะเป็นมวยรอบไก่ทอดห้าดาวเงินล้านครั้งที่สามนะคะเป็นการพบกันระหว่างเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์ค่ะและก็เพชร
ไม่ไม่ใช่ฮะคุณเอม่า
ค่ะ
ล่าสุดครับพอดีมีปัญหาก็เลยเอาช็อปเปอร์กอสะเภาทองมานะฮะ
เปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะ ค่ะเจอกับใครคะอาจารย์
อ่ามาชกกับเพชรราภาราภาคาเศษ
ค่ะพิกัดเท่าไหร่คะอาจารย์
น้ำหนักร้อยสิบเอ็ดกับร้อยสิบสามต่อกันสองปอนด์นะคุณเอม่า
ค่ะ ค่ะ
ช็อปเปอร์เมื่อเช้าที่มาชั่งร้อยสิบเอ็ดจุดสี่และจุดสี่ส่วนเพชรราภาราภาคาเกษตรที่ร้อยสิบสามจุดสองลดจุดสองนะครับ
ค่ะ
อ่าเรียกว่าการผ่านมวยดีกว่าก็เลยต่อน้ำหนักให้สองปอนด์นะครับช็อปเปอร์สุดท้ายชนะพลอยสยามเพชรยินดีอะคาเดมี่ที่เวทีลุมพินีมานะครับส่วนเพชรระพานี่ชนะลมลำเพยสอศักดิ์สยามที่สุพรรณบุรีมานะครับ
ค่ะ
ช็อปเปอร์เป็นมวยจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงดีอยู่กับพวกครูออสทีมงานผู้จัดนะครับ
ค่ะ
ส่วนเพชรระพานี่เป็นมวยของ เจ๊โสเมืองสิงห์นะครับ เจ๊โสเมืองสิงห์โสภิตวิจักวิหารธรรมเมที่สิงห์บุรีนะครับ
ค่ะ
เมื่อเปรียบเทียบกันไปครับจังหวะฝีมือการผ่านมวยอยู่ที่ช็อปเปอร์กอสะเภาทองนะครับน่าจะดีกว่าเพชรระพาระพาคาเกษตรครับ
ค่ะ
ตลาดหลักทรัพย์ที่แปดแปดอยู่ที่ช็อปเปอร์ครับ
ค่ะอาจารย์ก็มองไปที่ช็อปเปอร์นะคะนี่แหละค่ะเราถึงต้องโฟนอินสดๆนะคะเพื่อจะได้ทราบในเรื่องของการที่มีมวยเปลี่ยนหรือว่าน้ำหนักเวทที่ชั่งตอนเช้านะคะคู่ที่สามค่ะคู่เอกนะคะเป็นรอบรองชนะเลิศมวยรอบเงินล้านไฮลักซ์วีโก้แชมป์นะคะยังเป็นเกียรติเพชรกับยอดทนทองอยู่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับเมื่อเช้านี้ครับเกียรติเพชรกับยอดทวนทองมาชั่งน้ำหนักครับเป็นคู่นี้เลยครับเกียรติเพชรสวนอาหารปีกไม้มาร้อยสามสิบสี่จุดสี่ลดไปหนึ่งจุดสี่ชกกันร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนยอดทวนทองเพชรยินดีอาคาเดมี่ร้อยสามสิบสองจุดห้าขาดไปจุดห้าหรือครึ่งปอนด์นะครับ สุดท้ายนะครับเกียรติเพชรไปพลาดท่าแพ้น็อกให้กับน้องโอไก่ย่างห้าดาว
ค่ะ
ที่เวทีลุมพินีนะครับวันเกิดของเสี่ยเนานะครับ
อืม
อ่าส่วนยอดทวนทองนี่โชคดีครับ อ่ามาแทนเดชณรงค์วสุนทรนนท์ซึ่งถอนตัวไปนะครับก็เลยได้มาตัดเชือกนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายแพ้ขวัญข้าวมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตซึ่งเป็นมวยจระแสงของคุณเอมานะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งเมื่อวันก่อนนี้ชนะเพชรมรกตมาสวยงามแหมขยับขึ้นมาเป็นว่าที่ยอดมวยเลยนะขวัญข้าว
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะฮะ เกียรติเพชรนี่ อยู่กับวิโรจน์วิหารแดงครับ อยู่ที่สระบุรีนะครับมีใหญ่เมืองสุพรรณนี่เป็นเทรนเนอร์คอยดูแลนะครับส่วนยอดทวนทองพิจิตรอาคาเดมี่ที่อยู่กับน้องโบ๊ทครับ ก็ทำให้คู่ขี้สูสีครับแต่เมื่อเปรียบเทียบรูปร่างนะครับแล้วก็อาวุธ
ค่ะ
ปลายปลายแล้วก็เคยชนะมาแล้วด้วยก็คือ เอียงไปทางเกียรติเพชรสวนอาหารปีกไม้นิดๆครับสิทธิ์ได้อยู่ที่เกียรติเพชรครับ
ค่ะ นะคะมาดูคู่ที่สี่ค่ะแก่นอีสานศิษย์เอกอุบลกับมรดกไทยศิษย์เชียงรุ้งนะคะพิกัดร้อยปอนด์นะคะคู่นี้ความคิดเห็นอาจารย์ถ้าเป็นไปอย่างรวดเร็วอาจารย์มองไปที่ใครคะ
ครับก็แก่นอีสานนะครับการผ่านมวยเหนือกว่าน่าจะดีกว่ามรดกไทยสิทธิ์เชียงลงครับห้าสี่แก่นอีสาน
ค่ะ ค่ะถ้าเกิด
ถ้าชอบตัวเดียวเลยครับทั้งหมดรายการเนี่ยถ้าชอบตัวเดียวชอบเกียรติเพชรครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าไม่แน่ใจว่าจะได้เข้าช่องเจ็ดหรือเปล่านะถ้าไม่ได้เข้าก็ฝากไว้ที่เสือคิมนะฮะ
นี่ชอบเหมือนกันเลยนะคะเสือคิมนะคะอาราคาอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับการวิเคราะห์มวย
ครับ ครับถ้าจะไปพบรายการยศกีฬาก็ไปที่อัศวินดำเลยนะครับให้เล่นสมเด็จพอมีบุญครับโชคดีครับสวัสดีครับ
นะคะแล้วก็นะคะอย่าลืมค่ะโทรศัพท์ไปติดต่อเบอร์โทรของอาจารย์ได้นะคะที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สาม เก้า เก้า หก หก นะคะสอบถามในเรื่องของข้อมูลบัตรมวยนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ยศปรีดาไพทองคำค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมค่ะไปพบกับมวยจระแสงที่ค่ายส.สมหมายค่ะ
Oh, her eyes, her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair, her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day.
คุณผู้ชมคะวันนี้เอมม่าพาคุณผู้ชมค่ะ มาบุกถึงค่าย ส.สมหมายนะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ มาทำความรู้จักกับเด็กหนุ่มจากภาคใต้ ซึ่งฟอร์มของเขานั้นกำลังจรัสแสงในขณะนี้นะคะ เขาก็คือเพชรบ้านแขก ส.สมหมายค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
น้องบูนะคะ
ครับผม
น้องบูเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
นครศรีธรรมราชครับ
โอ้โห มวยใต้เลย
ครับ
นะคะแสดงว่าตอนอยู่ภาคใต้นี่ก็เริ่มต่อยมวยตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ ครับตั้งแต่สิบสิบขวบอะครับ
ค่ะ อืมทำไมถึงถึงเริ่มชอบมวยแล้วมาต่อยมวยอะคะ
ก็ชอบครับ ชอบตั้งแต่นู้นแล้วครับ เด็กๆเด็กๆมาก็ดูมวยรุ่นรุ่นรุ่นพี่
ค่ะ
ก็ชอบมา
ตอนตอนนั้นเรามีใครเป็นฮีโร่อะคะ
ก็ชอบดูเมื่อก่อนครับ ก็ซ้อมอยู่ที่เดียวกับพวกอิรักพวกนี้ครับอิรักตอมะม่วงสองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ก็เลยอยากเป็นนักมวย
ครับ
แล้วมาอยู่ค่าย ส.สมหมายได้เป็นนักมวยสมใจแล้ว เริ่มมีชื่อแล้ว
ก็ ครับผม
นะคะกับโปรแกรมการซ้อมของเราเป็นไงบ้างคะในแต่ละวัน
ก็ซ้อมวิ่งวิ่งเช้าเตะเป้าเตะกระสอบ
อืม
ปั้ม
อืมหนักไหมคะ
ก็อยู่ตัวแล้วครับ มันก็ซ้อมแบบว่าสบายๆแล้วครับ
อืม ค่ะปกติในสไตล์การต่อยของเรานี่เป็นมวยประเภทไหนอะคะ
ก็มวยเข่าครับ
อืมเน้นก็เวลาตอนซ้อมนี่มีการเน้นอาวุธอะไรที่ต้องซ้อมหนักเป็นพิเศษไหมคะเพื่อที่จะได้รับมือกับคู่ต่อสู้อะค่ะ
ก็ผมประเภทมวยบู๊ครับ ก็ต้องเสริมเข่า
อืม
เสริมเข่าให้มากครับ
ค่ะแล้วมาอยู่ค่ายนี้เนี่ยมีรุ่นพี่หลายๆคนเลยที่เป็นดาวดังนะคะหลายคนที่เคยอยู่แล้วออกไปแล้วหรือว่าเลิกไปแล้วหรือว่าบางคนที่ยังอยู่เนี่ยเรามีการนำเทคนิคของเขาเนี่ยมาใช้ในการต่อยของเราบ้างไหมอะคะ
ครับ ครับ ก็มีบ้างนะครับ
ค่ะอย่างเช่น
เหมือน เหมือนว่าได้ลูกล็อกคออะไรของพี่ดาวประกายอะไรอย่างนี้มา
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ก็เขาก็สอนเราเราก็เอามาใช้
ครับผม
ต่อยมวยมานานแล้วนะคะตั้งความหวังไว้ที่เข็มขัดเส้นไหนคะ
ก็ขอให้ได้เข็มขัดเวทีมาตรฐานสักเส้นหนึ่งครับ
อืม
ก็ผมก็ความใฝ่ฝันผมก็ขึ้นมาจากใต้ก็อยากได้แชมป์เวทีเมืองกรุงนะครับ
ค่ะแล้วตอนอยู่ใต้นี่มีแชมป์การันตีไหม
ก็ได้แชมป์มวยสยามภาคใต้ร้อยแปดปอนด์นะครับ
โอ้โห
ตอนนั้นต่อยกับเป็นไทยสิงห์ป่าตองครับ
ค่ะ อืมแล้วตอนนี้ก็คืออยากได้แชมป์แบบเนี้ยอีกสักเส้นหนึ่งไว้ประดับบารมีเนาะ
ครับ ครับผม
อือหืออันนี้ก็คงจะภูมิใจมากเลยเนาะ
ครับ
มีฮีโร่ในดวงใจไหมคะตอนนี้ที่ชอบนักมวยคนไหนมากที่สุดคะ
ก็ ตั้งแต่เข้าเมืองกรุงมาก็
ค่ะ
เพชรบุญชู เอฟเอ กรุ๊ปครับ
นี่ช อบ
ครับ
พี่เขาตรงไหนคะ
ก็เป็นมวยเข่าสไตล์เดียวกันกับผมครับ
อ๋อ แต่พี่เขาขาเล็กเรียวงามอย่างเงี้ยนะชอบพี่เขาด้วย <laughs> พี่เขาหน้าตาเหมือนไม่ค่อยตื่นเนี่ยนะ
ครับ <laughs> เป็น ครับ
<laughs> ชอบแล้วเวลาเราต่อยต้องทำหน้าตาเหมือนพี่เขาไหม
ก็ไม่ครับ
<laughs> แล้วมีการหยิบจุดเด่นอะไรของเพชรบุญชูเนี่ยมาใช้กับเราเองบ้างคะ
ก็ เข่าของเขาครับเขาของของพี่เขา ก็ แบบว่า
คมเลยเราชอบเลยเอาอยู่เลย
ครับ แบบว่าเดิน จับจับได้ไม่ได้ก็เข่าเข่าไปก่อนแล้วครับ
เขาไว้ก่อนอ๋อ คือชอบในเรื่องของลีลาอาวุธท่าทางของของพี่เบนซ์เพชรบุญชู
ครับผม
นะคะ แล้วในการต่อยของเรานะคะ นอกจากที่มีการปรับเอาเอ่อคนที่เราชอบมาใช้นะคะ มาที่ค่ายนี้มีการเสริมในเรื่องของทักษะอะไรเพิ่มเติมจนกลายเป็นสไตล์ของตัวเองบ้างคะ
ก็ มีเสริมแข้งเสริมหมัด
อืมเรียกว่า
เสริมศอกครับ
เอาไว้ได้ครบเครื่องเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะให้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
ครับ
ที่ติดตามผลงานแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราอยู่เชิญฝากได้เลยค่ะ
ก็ ขอให้ แฟนมวยทางบ้านและแฟนมวยทางกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะ
ช่วยเป็นกำลังใจและช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ขึ้นมาอยู่ในเมืองกรุงก็ทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
นะคะอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กับเพชรบ้านแขก ส.สมหมายด้วยนะคะเขาบอกว่าเต็มที่ทุกไฟใช่ไหมคะ
ครับผม
สู้ๆไหมคะอ่ะทำมือก่อนนี่แน่นอนค่ะ
สู้ๆครับ
Just the way you are. Yeah. Her lips, her lips, I could kiss them all day if she'd let me. Her laugh, her laugh, she hates, but I think it's so sexy.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะของทางรายการมวยจริงสปริงนิวนะคะแหมวันนี้นะคะพี่ตีเองก็ติดภารกิจนะคะเอามวยไปชั่งน้ำหนักค่ะก็เลยไม่สามารถที่จะกลับมาจัดรายการได้ทันในช่วงเวลานี้นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะตัวไม่มาแต่ส่งเสียงมาพร้อมกับข้อมูลมวยที่สดๆร้อนๆกับการวิเคราะห์มวยของศึกมวยไทยเจ็ดสีนะคะตอนนี้พี่ตีสุวรรณเองค่ะก็อยู่ในสายกับทางรายการของเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่ตีคะ
สวัสดีครับคุณเอมม่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะพี่ตีคะมวยคู่แรกเลยค่ะมวยรอบปูนเสือนะคะคู่แรกนี่ได้ข่าวว่าน้องบีถอนตัวไปเป็นใครมาแทนคะพี่ตี
ตอนแรกครับน้องบีถอนตัวไปก็จะตอนแรกจะเป็นชัดทิวปอมงคลทรัพย์นะครับ
ค่ะ
รอชัดทิวมวยในสายผมพอเช็คไปก็ไม่พร้อมชก
ค่ะ
ทางทีมงานเลยต้องไปเอามหาเล็กเคทียิมเข้ามาเสียบแทนนะครับ
ค่ะแล้วก็เจอกับเฉียบขาดปอพงสว่างนะคะกับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ค่ะ
ครับผมมหาเล็กครับมาช้ามาช่างร้อยสิบสี่เฉียบขาดช่างร้อยสิบสี่นะครับมหาเล็กครั้งสุดท้ายเนี่ยชนะคะแนนครับนิรันดร์น้อย พอออกกุ้งกระทะ ไก่คัดมวยรอบคู่ที่ห้านะครับ
ค่ะ
ส่วนเฉียบขาดก็แพ้น็อกยกสี่ครับไม้สิบต่อ
อืม
ล่าสุดแพ้คะแนนสมรักน้อย
ค่ะ
เจริญจิติกรหรือสมรักน้อยพรลังนองตัวคู่ที่สองนี่แหละครับ
ค่ะ
มหาดเล็กเคทียิมเนี่ยซ้อมอยู่จากเขี้ยวปากช่องเฉียบขาดอยู่กับจ่าตุวันนี้มวยจ่ากับจ่าชกกันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ แต่จากคนไหนจะแข็งแรงนะคะ ตัวเข่านี่จะแรงกว่าเสียบไส้ได้แบบว่าทะลักนี่นะคะทางพี่ตีมอบไปที่ใครคะ
ครับคู่นี้เป็นมวยเข่าทั้งคู่นะครับคุณเอมม่าครับเฉียบขาดมวยในรายการตามโปรแกรมนะครับรู้ตัวนานส่วนมหาดเล็กเนี่ยรู้ตัวน้อยนิดนึงนะครับรู้ตัวประมาณหนึ่งอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ครับเข่าต่อเข่าตีกันเช้าแต่ผมชอบที่การเตรียมตัวร่างกายของเฉียบขาดน่าจะดีกว่ามหาดเล็กครับ
โอ้โหพี่ตี
ผมชอบไปที่เฉียบขาดปอพงสว่างครับจะชนะมหาดเล็กเคทียิมครับ
ชอบ ชอบเหมือนเอมม่าเลยนะคะเพราะว่าคิดว่าเฉียบขาดน่าจะได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างด้วยค่ะมาดูคู่ที่สองนะคะมวยรอบปูนเสืออีกเช่นเคยนะคะก็เป็นการพบกันระหว่างสมรักน้อยเจริญกิตติกรนะคะเจอกับชนะมารพีเคแสนชัยค่ะพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่เหมือนเดิม
ครับผม คู่นี้ ครับคู่นี้นะครับใครชนะ ไปรอเลยครับรอแปดคนเลยครับส่วนใครแพ้เนี่ยไปเจอคนชนะของคู่แรกครับ
ค่ะ ค่ะ
สมรักน้อยเจริญติกรครับเมื่อเช้ามาชั่ง หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหนึ่ง ลด ศูนย์จุดหนึ่ง ชนะมารเคทียิมครับมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ ลด ศูนย์จุดสี่ สมรักน้อยครั้งสุดท้ายชนะคะแนนเก้าเหลี่ยมวปัญญาไวชนะคะแนนเฉียบขาดปอพงสว่าง
อืม
ชนะน้องบีพอพุนสิทธิ์ส่วนชนะมารครับพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับชนะคะแนนดาวโลดจิตเมืองนนท์ชนะน้องบีพอบุญสิทธิ์แล้วก็ชนะสิริชัยกีฬาสปอร์ตที่ช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้ครับพูดถึงหน้าเสือการเตรียมตัวนะครับหน้าเสือเนี่ยเจริญติกรเป็นของมวยใต้นะครับของอุ้มควรเนียงครับ
โอ้โหน้ำเงินอยู่แล้ว ค่ะ
ของพวกเอกปัตตานีมวยตัวนี้เป็นมวยเตะซ้ายตั้งรับเหนียวแน่นจริงๆพื้นเพแล้วเป็นมวยอีสานนะครับมวยตัวนี้ครับแต่ไปอยู่ที่ใต้
ค่ะ
คู่นี้ครับอีสานเจออีสานครับส่วนชนะมาในมวยแถวโคราชนะครับคู่นี้ผมชอบ มวยจังหวะฝีมือเหลี่ยมตัวแพรวพราวครับอยู่ที่สมรักน้อยเจริญติกรครับจะชนะ
หน้าเสือ หรือเปล่า โอ้โห
จะแหวกหน้าเสือเสียแขกครับจะชนะชนะมารครับ
จริงเหรอ ค่ะทำไมพี่ตีถึงมองว่าความดุดันของสมรักน้อยจะสามารถนะคะแหวกหน้าเสือของอจอมทุ่มไม่อั้นอย่างเสียแขกได้ล่ะคะ
ผมดูจากวันนั้นครับผมได้นั่งนั่งวิเคราะห์ดูเกมการชกทั้งคู่ครับคือสมรักน้อยได้ชกก่อนแล้วก็ชนะมารชกคู่หลังแต่วันนั้นชนะมารต่อยของเสียคำจันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูแล้วเนี่ย ไม่เท่าไหร่ขนาดมวยอ่อนชั้นต่ำชั้นกว่ายังไม่สามารถทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้แต่สมรักน้อยวันนั้นต่อยน้องบีซึ่งสมรักน้อยตัวเล็กกว่า
อ๋อ อืม
สามารถเตะซ้ายสามยกนี่ดูดูจะคู่ขี้เป็นรองพอมายกสี่ครับสมรักน้อยตั้งได้เตะได้ ยกเดียวขาดท่อนเลยครับแต่วันนี้เนี่ยชนะมาเดินซุ่มซ่ามซุ่มซ่ามเข้ามาน่ะโดนโดนสมรักน้อยเตะร่อนแน่ครับ
นี่ แน่นอนเนาะ ค่ะแต่เอมม่ายังมองไปที่นะคะหน้าเสือเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพราะว่าแหม
ครับตลาดหลักทรัพย์ตอนเช้าอยู่ที่ชนะมารสิบเก้าครับ
ค่ะ ค่ะก็มาดูคู่ที่สามนะคะเป็นคู่รองคู่เอกค่ะเป็นการพบกันระหว่างคิงเกียรติเจริญชัยค่ะวันนี้เจอกับศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนกับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะคะ
คู่นี้มวยใต้ทั้งคู่ครับคิงอยู่เกียรติเจริญชัยของโกเกียรติครับ ส่วนชัดชัยน้อยเอ็นดูเอ็นของบางอย่างนะครับขึ้นมาซ้อมอยู่ที่
ค่ะ
เอฟ เอกรุ๊ปที่กรุงเทพ
ค่ะ
คิงเมื่อเช้ามาชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสอง ลด ศูนย์จุดสอง ศักดิ์ชัยน้อยชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสอง ลด ศูนย์จุดสอง เช่นกันพอดีครับ มวยคู่นี้ชกกันพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์คิงครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนฝนหลวงศิษย์บุญมีแพ้มรกตโรงเรียนกีฬาโคราช
ค่ะ
แพ้คะแนนครับฟ้าสถานราชานนท์ที่ช่องเจ็ด
ค่ะ
ส่วนศักดิ์ชัยน้อย เอ็น ยู เอ็น ครับแพ้คะแนนครับฟ้าสถานราชานนท์ เพชรเสียงยืนกิจเมืองนนท์แล้วก็เสมอดาวตังชอนอพัทลุง
ค่ะ
มวยคู่นี้มวยเข่ากับมวยจังหวะฝีมือ ส่วนคิงมวยที่ครบเครื่องมีศอกนะครับตั้งรับเหนียวแน่นแต่วันนั้นชกแพ้เนี่ยมรกตโรงเรียนโคราชที่ราชดำเนินดูดูแล้วนะชกได้แค่นี้วันนี้ผมดูจะต้านเด็กบางอย่างยากครับศักดิ์ชัยน้อยเป็นมวยที่ดุดันกำลังดีวันดีคืนครับวันนี้ผมชอบที่ศักดิ์ชัยน้อยเอ็นดูเอ็นครับจะชนะคิงเกียรติเจริญชัยครับ
ค่ะ ค่ะชอบ
ตลาดหลักทรัพย์ตอนเช้าเปิดอยู่ที่ศักดิ์ชัยน้อยห้าสี่ครับ
แต่ดูเหมือนว่าชื่อชั้นของคิงนี่จะอยู่ค่อนข้างสูงกว่าศักศักดิ์ชัยน้อยฮะไม่ทราบว่าจะเป็นบันไดที่จะให้น้องนี่ไต่ขึ้นได้หรือเปล่าคะเนี่ย
มันจะเป็นมันเป็นเป็นธรรมดาครับ ชื่อชั้นดีกว่าขาลงกับเด็กรุ่นใหม่ขาขึ้นมันก็ต้องเจอกันเป็นธรรมดาครับ
ค่ะ อ๋อ แม่แต่เอ็มม่ายังชอบความเก๋าของคิงนะคะงานนี้ค่ะมาดูคู่เอกนะคะซึ่งก็เป็นการป้องกันแชมป์ค่ะรุ่นซุปเปอร์เบนตัมเวทนะคะเป็นการพบกันระหว่างเสือคิมสิทธิ์สทแต๋วนะคะแล้วก็ก้องเกียรติทอพรานสี่สิบเก้าพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ค่ะ
ครับได้ข่าวว่าเสือคิมมาชุบตัวเก็บตัวอยู่ที่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมของเสี่ยแขกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนก้องเกียรติเนี่ยเป็นของท่านรองเทิดนะครับอยู่ซ้อมอยู่ชลบุรี นะครับ มวยคู่นี้ครับเสือคิมสิทธิ์สทแต๋วครับเมื่อเช้ามาชั่งร้อยยี่สิบสองเท่าพิกัด ก้องเกียรติมา
อืม
ยี่สิบสองจุดหนึ่งลด ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับเสือคิมครั้งสุดท้ายชนะคะแนนฉลองชัยเกียรติเจริญชัยแพ้คะแนนพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์แล้วก็ชนะโชคนำชัยสิทธิ์จากกุ้ง
ค่ะ
ส่วนก้องเกียรติทอพันสิบเก้าแพ้คะแนนครับสถานฟ้าซากามิ
ค่ะ
ชนะคะแนนสอนทองสอนยิ่งเจริญการช่างชนะหยาดฟ้าหัวลงน้ำแข็งที่ช่องเจ็ดสีวันนั้นต่อยกันสนุกมากๆแต่วันนี้นะครับลูกน้องรองเทิดเสียเปรียบรูปร่างสรีระนะครับเสียคิมสูงยาวใหญ่มีขวางมีศอกมีป้าย
อืม ค่ะ
อาวุธน่ากลัวนะครับวันนี้ก้องเกียรติน่าจะต้านความยาวใหญ่ไม่ได้ครับผมดูน่าจะแพ้เสือคิมสิทธิ์ทอต่อแต๋วครับตลาดหลักทรัพย์ตอนเช้าเสือคิมห้าสี่ครับ
ค่ะ ค่ะพี่ตีคะเอมม่าว่านอกจากจะต้านในเรื่องของอาวุธมวยไม่ได้แล้วนะคะยังต้านในเรื่องของอัดฉีดเนี่ยไม่ได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะในเรื่องของเสือคิมอะค่ะ
มันมีองค์ประกอบเป็นอีกส่วนหนึ่งครับน่าน่าน่าจะมีส่วนนะครับเสือคิมนะวันนี้
ค่ะ ค่ะและถ้าเกิดว่านะคะวันนี้มวยชุดนะคะสาม สามตัวนะคะพี่ตีอยากจะให้ใครคะ
สามตัวนะครับวันนี้ผมกาไปที่สมรักน้อย
ค่ะ ค่ะ
ศักดิ์ชัยน้อย
ค่ะ
เสือคิม
นี่และถ้าเกิด
สามตัวครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเดียวอันเดียวเลยล่ะคะพี่ตีคะ
ตัวเดียวอันเดียววันนี้นะครับผมชอบไปที่สมรักน้อยพรนางรองครับน่าจะลองเป็นทีเด็ดในรายการเลยครับเหมือนกับเมื่อวานนี้ครับเหมือนกับไอ้การกอกรรมนาถนะครับเมื่อวานนี้ครับ
นี่ ค่ะ ค่ะ เป็นไงคะชนะเลยเห็นไหม โอ้
ขึ้นมาเป็นรองครับ
ค่ะ
แต่ต่อยไปต่อยมากระดูกมวยมันสู้ไม่ได้ครับจังหวะฝีมือสู้สู้การไม่ได้
ค่ะ ค่ะพี่ดี
วันนี้ก็เช่นกันครับวันนี้เสียดสีไปเสียดสีมาชนะมารน่าจะน่าจะโดนเดินชนะมารเดินเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งจะแพ้เร็วเท่านั้น
ค่ะก็พี่ตีค่ะอีกนิดนึงอยากได้ทีเด็ดของมวยดีวิถีไทยสักตัวหนึ่งนะคะพี่ตีจะให้ใครคะ
วิถีไทยนะครับผมไม่รู้ว่าอาจารย์ยศปีดาให้ใครแต่ผมชอบไปที่เกียรติเพชรสวนอาหารปีกไม้ครับแต่ชนะยอดทวนทองเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับชนะเจ้าถิ่นครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่ตีสำหรับข้อมูลในเรื่องของบัตรมวยวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจนะคะที่จะ สอบถามในเรื่องของข้อมูลเชิงลึกนะคะก็สามารถที่จะโทรศัพท์ไปได้ค่ะที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด นะคะโทรหาพี่ตีสุวรรณนะคะเซียนมวยประจำรายการของเราได้เลยนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดค่ะของรายการมวยจริงสปริงนิวนะคะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามได้ใหม่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบโมงเช้าหลังข่าวต้นชั่วโมงทางสปริงนิวทีวีค่ะวันนี้ดิฉันเอมม่าสุไลมานลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านนะคะรับชมมวยอย่างสนุกนะคะสวัสดีค่ะ